ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่ชอบติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องปากเรื่องท้องที่รัฐบาลหรือองค์กรต่างๆเนี่ยจะช่วยเหลือเรานะคะ ง่ายๆค่ะ แค่ให้คุณกดติดตาม แล้วที่สำคัญต้องสั่นกระดิ่งนะคะ แค่นั้นข่าวสารทุกอย่างก็จะอยู่ในมือถือคุณแล้วค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะพบกับ Mommy Tee News เช่นเคยนะคะ เจอกันมีข่าวมาอัปเดตให้ฟังเป็นประจำนะคะ ข่าวนี้เป็นข่าวดีนะ ซึ่งนะคะข่าวนี้นะคะเป็นข่าวดีสำหรับใครนะคะที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมนะคะ จากพายุเตี้ยนหมู่นะคะธนาคารออมสินนะคะกำลังออกมาตรการเยียวยาช่วยเหลือกลุ่มนี้นะคะ รายละเอียดเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาติดตามด้วยกันนะคะ จากกรณีที่มีอิทธิพลร่องมรสุมพายุเตี้ยนหมู่นะคะ ส่งผลให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากในพื้นที่ 26 จังหวัดนะคะ ทั้งพิจิตร ชัยภูมิ นครราชสีมา อยุธยา สุโขทัย ชัยนาท นครสวรรค์ สิงห์บุรี ขอนแก่น ลำปาง ลำพูน และอุบลราชธานี ล่าสุดนะคะ ธนาคารออมสินได้ออกมาตรการเยียวยาช่วยเหลือน้ำท่วมจากพายุเตี้ยนหมู่ โดยเปิดให้ผู้ที่ได้รับผลกระทบสามารถกู้สินเชื่อปลอดดอกเบี้ย 0% ดังนี้นะคะ โดยสินเชื่อเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัตินะคะ วงเงินกู้ไม่เกินรายละ 50,000 บาท อัตราดอกเบี้ย 0% ในปีแรก อัตราดอกเบี้ยปีที่ 2-5 นะคะ 0.85% ต่อเดือน ปลอดชำระคืนเงิน 3 เดือนแรก ระยะเวลาผ่อนชำระ 3-5 ปี กรณียื่นขอสินเชื่อภายใน 3 เดือนนับแต่วันประสบภัยพิบัติได้รับยกเว้นนะคะ โดยสินเชื่อเพื่อบรรเทาความเดือดร้อน SME ที่ประสบภัยพิบัตินะคะ วงเงินกู้สูงสุด 10% ของวงเงินกู้เดิม แต่ไม่เกิน 5 ล้านบาท อัตราดอกเบี้ยปีแรก 3.5% ต่อปี อัตราดอกเบี้ยปีที่ 2 เป็นต้นไปนะคะ เท่ากับ MLR ต่อปี ปลอดชำระเงินต้น 1 ปี ระยะเวลาผ่อนชำระสูงสุดไม่เกิน 5 ปีนะคะ โดยสินเชื่อเคหะแก่ผู้ประสบภัยพิบัตินะคะ วงเงินกู้ไม่เกินรายละ 1 ล้านบาท อัตราดอกเบี้ย 0% ในปีแรกค่ะ อัตราดอกเบี้ยปีที่ 2-3 เท่ากับ 3% ต่อปี อัตราดอกเบี้ยปีที่ 4 นะคะ เท่ากับ MRR ลบ 0.75% ต่อปี ระยะเวลากู้สูงสุดไม่เกิน 40 ปีนะคะ โดยเงื่อนไขนะคะจะเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนด โดยสามารถติดต่อขอสินเชื่อได้ที่ธนาคารออมสินในพื้นที่นะคะ หรือสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ GSB Contact Center โทร 115 ค่ะ นี่ก็คือสรุปนะคะข่าวการช่วยเหลือนะคะในการที่จะปล่อยสินเชื่อของธนาคารออมสินนะคะ ทั้งสินเชื่อเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติ สินเชื่อเคหะแก่ผู้ประสบภัยพิบัติ สินเชื่อเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของ SME ที่ประสบภัยพิบัตินะคะ มีทั้ง 3 กลุ่มด้วยกันนะคะ และนอกจากนี้นะคะก็ได้ออกมาตรการสินเชื่อเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนแก่ผู้ประสบภัยพิบัติ และผู้ประกอบการในพื้นที่ด้วยวงเงินกู้ฉุกเฉินที่มีหลักเกณฑ์เงื่อนไข ผ่อนปลนและอัตราดอกเบี้ยต่ำสำหรับซ่อมแซมที่อยู่อาศัย ซื้อสิ่งของจำเป็นนะคะ ประกอบด้วยสินเชื่อเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติ ซึ่งเป็นเงินกู้ฉุกเฉิน เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนจากเหตุน้ำท่วม ภัยพิบัติ ให้กู้รายละไม่เกิน 50,000 บาท โดยปลอดชำระเงินงวดใน 3 เดือนแรกด้วยนะคะ ค่ะนี่ก็คือสรุปนะคะข่าวการนะคะออกมาตรการเยียวยาช่วยเหลือนะคะของธนาคารออมสินแก่ผู้ประสบภัยน้ำท่วมจากพายุเตี้ยนหมู่นะคะ ค่ะหากใครมีข้อสงสัยในเรื่องเกี่ยวข่าวประชารัฐนะคะ สามารถคอมเมนต์สอบถามใต้คลิปได้เลยนะคะ ขอบคุณนะคะข่าวในคลิปนี้นะคะ จากเว็บไซต์ www.thansettakit.com ด้วยนะคะ ค่ะแล้วทีก็มีอะไรมาแนะนำด้วยนะคะ ในช่วงนี้ข้าวยากหมากแพงเหลือเกิน หากใครนะคะสนใจนะคะ อยากมีผลิตภัณฑ์ตัวเองนะคะ ที่จะนำมาขายแต่ไม่รู้จะทำเพจยิงแอดยังไงนะคะ จะแต่งภาพยังไงให้เพจดูดีนะคะ ที่มีคอร์สดีๆ ที่สอนด้วยโค้ชเงินล้านนะคะ เป็นโค้ชที่ออกรายการอายุน้อยร้อยล้านมาแล้วนะคะ เพียงคอร์สละ 98 บาทนะคะ สอนคุณให้เป็นได้เลยนะคะ แต่ถ้าหากใครก็ยังไม่รู้ว่าจะขายอะไรดีล่ะ จะไปเรียนเพื่ออะไรนะคะ ในคอร์สนี้เขาก็มีสินค้าแนะนำด้วยเผื่อเราสนใจ หรือจะเอาไปต่อยอดขายอย่างอื่นก็ได้นะคะ ฝากด้วยค่ะ เพียงแค่กดติดตาม และสั่นกระดิ่งนะคะ Channel Mommy Tee News ไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวดีๆ แบบนี้ค่ะ